สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนครับวันนี้เราจะมาสร้างโมเดลที่เป็นลักษณะของท่อนะครับ ท่อที่เป็นสี่เหลี่ยมเนาะลักษณะทั่วไปของท่ออ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของท่อ นี่จะเป็นด้านบนนะครับ นี่จะเป็นด้านข้าง เนาะด้านข้างนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นด้านล่างของท่อ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังก็จะมีลักษณะที่มันคล้ายๆกัน เราจะเห็นท่อแบบนี้นะครับ ใช้งานอย่างเช่นเป็นท่อท่อระบายน้ำนะครับ ที่อยู่บนถนนอยู่ริมถนนเนี่ยท่อระบายน้ำใหญ่ๆ ก็จะเป็นท่อซีเมนต์นะครับ ท่อซีเมนต์ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็มีช่องนะครับ วิธีการสร้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างด้วยกันเลย เดี๋ยวขอลบออกก่อนนะครับ วิธีการสร้างเดี๋ยวเราจะไปเลือกมุมมองก่อน เราจะวาดด้านหน้าของท่อก่อนนะครับ เราก็จะต้องเลือกมุมมองไปที่ Camera แล้วก็เลือก Standard View เราจะวาดด้านหน้าก่อน เราก็จะเลือกเป็นมุมมองที่เป็น Front นะครับ Front อ่ะก็จะได้มุมมองลักษณะแบบนี้ ท่อของเรานะครับจะมีความสูง จะมีความสูง เราจะวาดความสูงกับความกว้างของท่อก่อนนะครับ เป็นท่อที่มีความสูงกับความกว้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะเดี๋ยวเราจะวาดท่อที่มีขนาด ห้าสิบ สูง ห้าสิบ กว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ได้ละ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของท่อนะครับ พอเราได้ด้านหน้าของท่อเสร็จแล้ว เราจะต้องทำช่อง จะต้องทำช่อง ในการทำช่องก็คือเราจะต้องวัดระยะจากขอบเข้ามาเพื่อที่จะเป็นขอบ นะครับ เป็นขอบของท่อ ความหนาของท่อใช่ไหม ความหนาของท่อวันนี้เราจะทำความหนาที่ห้าเซนติเมตรนะครับ เราจะใช้เทปวัดเข้ามาห้าเซนติเมตรทั้งสี่ด้านเลยนะครับ เลือกเทปแล้วก็ วัดจากขอบด้านนี้เข้ามา แล้วก็ปล่อยพิมพ์เลขห้านะครับ อ่ะได้ที่ระยะห้าเซนติเมตร ด้านบนด้วยวัดลงมาแล้วก็พิมพ์เลขห้า ด้านนี้ ก็ห้าด้านนี้ก็ห้า นะครับ ก็จะเป็นเส้นประนะครับ เส้นประนี้ก็คือเป็นเส้นแนวที่เราจะวาด ช่องตรงกลางนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีช่องตรงกลางนะ เป็นแค่เส้นประที่เป็นแนวเฉยๆ เราจะต้องใช้รูปสี่เหลี่ยม เราใช้รูปสี่เหลี่ยมก็ได้ หรือเราจะใช้ดินสอเนี่ยวาดเส้นตามแนวเส้นประก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะใช้รูปสี่เหลี่ยมละกันง่ายดีนะครับ โดยที่จุด จุดกำเนิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลากมา มุมบน ซ้ายลากมาที่มุมล่างขวาแล้วก็ปล่อย เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ แต่พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงกลางนี้เราจะเอาไหม เราไม่เอานะครับ เราทำให้มันเป็นรู เราก็เลือก ใช้เครื่องมือเครื่องมือตัวนี้ คลิกเลือกตรงกลางแล้วก็กด delete ทิ้งไป อ่า ได้แล้ว เราได้ลักษณะของด้านหน้าของท่อแล้วนะครับ ตอนนี้เส้นประเราไม่ต้องการแล้ว เราวัดระยะเสร็จแล้วเราก็ลบเส้นประทิ้งไป ทิ้งนะครับ เรียบร้อย ได้ด้านหน้าของท่อ ต่อไปเราก็จะมาทำความยาวของท่อ ในการทำความยาวของท่อเดี๋ยวเราจะปรับมุมมองกันก่อน นะครับ ตอนนี้เป็นมุมมองที่เป็นด้านหน้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะปรับมุมมองไปที่ Camera Standard View เราจะปรับมุมมองไปที่ ไอ เอส โอ เพื่อให้เห็นเป็นทั้งสามด้านเลยนะครับ ทั้งกว้างคูณยาวแล้วก็ความสูง มุมมองแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือในการดึงนะครับ เราจะดึง วันนี้จะไม่ดึงขึ้นบนดึงลงล่าง เราจะดึงไปด้านข้างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่อเราเนี่ยมีความยาว หนึ่งร้อยเซนติเมตร เอาหนึ่งเมตรพอนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้ว เนี่ย แล้วต่อไปเราก็ลงสี นะครับ ลงสี อ่ะ เอาเป็นแบบ ground cover ก็แล้วกัน แล้วก็เลือกแล้วเนี่ยก็เลือกมาสักหนึ่งลาย นะครับ กด Ctrl แล้วกดคลิก ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย เป็นท่อ อ่า สวยงามแล้ว แล้วก็ อาจจะเพิ่มเงานะครับ แล้วก็บันทึกงานเก็บไว้แล้วก็ส่งนะครับ ง่ายไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม